สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆคะแนนนะคะออเดอร์ของพี่เพชรมาแล้วค่ะแม่จ๋า จัดส่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะแม่จ๋ากราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่เติมคะแนนให้น้องนะคะ เป็นต้นสับปะรดของชัยภูมิค่ะแม่งวดนี้สวยงามมาก ตัวนี้เข้าร่มบ้านไว้นะคะแม่ เอาเข้าบ้านไว้ค่ะแม่จ๋า อาบน้ำ <coughs> เตรียมตัว เป็นอาหารออนไลน์ตอนเย็นนะคะ แม่จ๋าเมตตาน้องได้นะคะ คุณแม่ ท่านละเล็กท่านละน้อยก็เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะแม่จ๋า กราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุก ๆ คะแนนค่ะแม่สาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่จ๋า ค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกไลฟ์หน้านะคะ แม่จ๋าเป็นอาหารออนไลน์ของพี่เพชรมาเมตตาน้องได้นะคะ ร่วมสมทบทุนค่า อาหารให้น้องไปแต่ละวันแต่ละมื้อนะคะ แม่จ๋า ขอคุณแม่มีแต่ความสุขทุกๆท่านบุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะแม่ ความเจ็บได้ความไข้อย่าให้มีค่ะแม่จ๋า สาธุสาธุค่ะ สวัสดีค่ะ